ที่พะเยานะครับที่พะเยาก่อนหน้านี้เนี่ย มีน้ำป่าพัดถล่มอยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็มีคนที่สูญหายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บล่าสุดนี่ก็เข้าไปช่วยเหลือกันนะฮะโดยกรมทหารราบที่ 17 ก็ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย 1 ชุดครับก็จะมีทั้งรถบรรทุกนะฮะ1คันร่วมกับเจ้าหน้าที่ปภ.จังหวัดพะเยาแขวงทางหลวงพะเยาและอบต.สะนะฮะ ส่วนราชการผู้นำชุมชนแล้วก็ประชาชนในพื้นที่นี่เขาก็ช่วยกันปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติน้ำป่าไหลหลากนะครับที่บ้านห้วยก้างปลาตำบลสะอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาน้ำป่าไหลหลากลงมานะครับแล้วก็พัดเอาบ้านประชาชนเสียหายไป5หลังในจำนวนนี้เนี่ยคือพัดแบบเสียหายทั้งหลังเลยเนี่ยมีทั้งหมด2หลังนะครับ ซึ่งก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันทั้งหมด และยังทำให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยถูกน้ำป่าพัดไปด้วยเนี่ยหายไป5รายนะครับกำลังพลก็ยังคงระดมกำลังร่วมกันค้นหาจนกระทั่งไปพบร่างผู้สูญหาย ซึ่งเสียชีวิตทั้ง5รายนะครับวันนี้ก็ได้จัดเจ้าหน้าที่เข้าฟื้นฟูพื้นที่แล้วก็เยียวยาด้านจิตใจให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยด้วยครับ